สวัสดีครับทุกท่านครับมาดู บรรยากาศของอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์กันนะครับคุณผู้ชมครับ ผมวิ่งอยู่บนถนน 24 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ครับว่าไงครับ
ครับ พี่ขอสอบถามไอ้อันนี้หน่อยพี่ที่ผมไปอยู่ ไอ้เซนเตอร์ตัวนี้ ครับ พี่ ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลพี่
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับถนนก็กว้างดีทีเดียวครับ6เลน12เลนนะครับ ฝั่งละ3เลนนะครับ นี่คือบรรยากาศของอำเภอ ปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าถนน กว้างขวางดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งที่เจริญนะครับของจังหวัดสุรินทร์นะครับนั่นก็คืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ